สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ นี่ก็เปิดถุงผ่านมา1 อาทิตย์แล้วนะครับ เป็นพันธุ์ที่ผมอยากเก็บไว้มากที่สุดเลย พันธุ์นี้ คือผมไปเห็นแล้ว ชอบเลยนะครับ ก็ มาคอพับคอตกมาคิดว่าไม่รอดนะครับ แต่ผมมีวิธีแก้ ก็ได้มาเสียบไว้ ก็ได้อยู่หนึ่งต้นนะครับ ส่วนอีก20ยอดที่ผมทำเสียไปคือ นั่นก็เสียดายนะครับ นี่จะเป็นใบใหญ่มากเลยนะ นี่ชั้นแรกยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะ สุดนะครับ นี่ครับ นี่หนาไปนะครับ มันไม่ได้ถางป่าก็ ไม่ได้ถางป่า ก็เลยไม่มีที่เสียบนะ ตอนนั้นผมหัวเสียหนึ่งผมก็ ยอดชุดนี้ผมทิ้งหมดเลยนะ เกือบ20ยอดเน่าทิ้ง ก็มาเสียบได้แค่นี้เพื่อนๆได้ต้นหนึ่ง ก็ซื้อมาถูกๆด้วย กิ่งอ่อนกิ่งกระโดมเขาแกะเขาเสียบไม่เป็นครับ นี่ก็ 3-4 ยอดนะ นี่ก็เดินดีนะเพื่อน นี่จะเป็นข้อตาแค่อันเดียวนะ ข้อตาแค่ข้อเดียว นอกนั้นจะเป็น ยอดหมดเลยนะนี่เดินสวยเลยนะยาวเฟ้ยเลยนะ แบบนี้งามเร็วแน่เพื่อนใหญ่เร็ว นี่ครับ เนี่ย เป็นกระโดม กิ่งอ่อนแบบนี้มันก็จะอ่อนแบบนี้ไปทางเนี้ยนะ ข้อมันจะเดินส่งดีนะเพื่อน นี่ครับ ก็จะพามาดูความแตกต่างระหว่างยอดอ่อนกับยอดแก่นะครับ ว่ามันเดินไวยังไงนะ นี่ครับนี่จะเป็นยอดแก่นะเพื่อนที่ข้อตาเยอะๆนะ กับนี่ผมเสียบไป2ข้อ ก็ เดินดีกว่าเห็นได้ชัดเลยนะ นี่ครับ ยาวเร็วมากสูงเร็วมาก งามเร็วนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นผมถางป่าดีผมจะมาเสียบเพิ่มอยู่นะ เอาให้หมดแล้วครับยังเหลืออีกเยอะต่อ มีเวลาก็ทำนะเพื่อนๆ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ